ครับ
มีอีกหนึ่งปราปรากฏการณ์นะที่ต้องบอกว่าน่าสนใจ
อือฮึ
แล้วน่าติดตามไปดูอย่างใกล้ชิด
ครับ
เออคือการเปลี่ยนแปลงในส่วนของ Market Share
อือฮึ
โบรกเกอร์นะคืออันดับซื้อขายเนี่ย
ครับ
ของโบรกเกอร์
อา ๆๆ
รายวัน
อา รายวัน รายวัน
คือถ้ายังจำกันได้
ครับ
ต้องบอกสมัยก่อนที่ตลาดมัน competitive
อือฮึ
นะมีการแข่งขันกันเอ่ออย่างสมบูรณ์จริงๆ แล้วในยามที่ตลาดเนี่ยมันเป็นปกติมีนักลงทุนรายย่อยเข้ามาซื้อขายกันเอ่อโดยทั่วไป
ครับ
นะรายย่อยมีสัดส่วนสูงที่สุดของตลาด คือในช่วงเวลานั้นเนี่ยอันดับโบรกเกอร์นะฮะ market share เนี่ยของการซื้อขายในแต่ละวัน
ครับ
มันจะไม่ทิ้งห่าง
อือฮึ
อันดับหนึ่งอาจจะ แปดเปอร์เซ็นต์
อะฮะ
อันดับสองก็จะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์กว่า
อา ๆ ใช่ ๆจะไม่ห่างกัน
ใช่ไหมฮะเขาแข่งกันอย่างนั้น
อือฮึ
เก้าเปอร์เซ็นต์เทียบกับ แปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ในยามตลาดมันผิดปกติ นักลงทุนรายย่อยหายไปจากตลาด
ครับ
เหลือแต่นักลงทุนสถาบัน นักลงทุนต่างชาติ
อือฮึ
แล้วก็มีเรื่องของ program trading
ครับ
ที่เข้ามามีบทบาทสำคัญเนี่ย
อือฮึ
ปรากฏว่าอันดับหนึ่ง Market Share เขาทิ้งไปเลย ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
อื้อฮือ
อันดับสองเนี่ยจะมีอยู่
ครับ
สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
อา ๆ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 
แต่ทิ้งห่างกันแบบนี้
ครับ
มันไม่ปกติละ
อา ๆ ๆ ๆ
เพราะในยามที่ตลาดมันอยู่ในสภาพที่เป็นปกติแล้วมีนักลงทุนรายย่อยเข้ามาซื้อขายเป็นส่วนใหญ่เนี่ย
อือฮึ
Market Share มันจะไล่ๆกันฮะ แปดเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์กว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ต้น
อืม
หกเปอร์เซ็นต์ปลาย อะไรอย่างนี้นะ
อือๆๆ อา ๆ
บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรครองแชมป์นะ Market Share มาตลอดอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ในช่วงหลายไตรมาสที่ผ่านมา
อือฮึ
ด้วยส่วนแบ่งทางการตลาดเนี่ย
ครับ
มากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม โดยเฉลี่ยนะ มากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ในขณะที่อันดับสองเนี่ย
ครับ
นะฮะ
อือฮึ
ส่วนแบ่งทางการตลาดมีอยู่ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ บางวันไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไป
อา ๆ
อันนี้ต้องตั้งเป็นคำถามเป็นข้อสังเกตแรกว่าไอ้ปัญหาเรื่องของ
ๆ ครับ อือฮึ
program trading
อือ ๆ ๆ ๆ
ในช่วงที่ผ่านมานั้นเนี่ย
ครับ
หลักๆมันมาจากเกียรตินาคินภัทรใช่หรือไม่
อ๋อ <chuckles> อันนี้ตั้งเป็นคำถามนะ
Market Share มาถึงสูงขนาดนั้น
อือ ๆ ๆ ๆ อะฮะ เออ
ก็
ครับ
ถ้าพูดถึง program trading แล้ว
อือฮึ
มันก็น่าคิดต่อ
ครับ
ไปถึงเรื่องของการทำธุรกรรม Short Sell
อ๋อ เออๆ
มันมาจากภัทร
ครับ
ใช่หรือไม่
อืม ๆ ๆ ๆ นะครับ
ทีนี้มีปรากฏการณ์น่าสนใจ
อือฮึ
วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน คือวันทำการสุดท้ายของไตรมาสนี้เอ่อของไตรมาสสองที่ผ่านมา
ครับ ครับ
รายงานเกียรตินาคินภัทรยังมีส่วนแบ่งทางการตลาดนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
ขณะที่ เจ พี Morgan ประเทศไทยขยับขึ้นมาเป็น หกจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่เห็นส่วนต่างตรงนี้ไหม
อือฮึ อาโอ้โฮ
นี่คือตลาดมันไม่ปกตินะ
เออ ๆ มันค่อนไปอยู่นู่นน่ะ
ถัดจาก เจ พี มาเป็น เค จี ไอ
ครับ
ซี จี เอส ไอ
อา
ยู บี เอส
ครับ
Maybank ประเทศไทย Financier Cyrus บัวหลวง
อืม
ซี แอล เอส เอ
ครับ
แล้วก็กรุงศรี
อืม
เนี่ยไออันดับสองถึงอันดับสิบมันยังถือว่าเป็นส่วนแบ่งทางการตลาดในระดับที่ใกล้เคียงกัน
<chuckles> เออ อา ๆ ๆ ใช่ ไม่หนีกัน ไม่หนีกันเยอะครับ
นะ สองกับสามก็บี้กัน
อืม
สี่กับห้ากับหกก็บี้กัน
อืม อา ใช่
เจ็ดกับแปดก็บี้กัน
ครับ
เก้ากับสิบก็บี้กันแต่ไอ้หนึ่งกับสองเนี่ยมันทิ้งกันแบบลิบลับเลย
อาๆ อา ๆครับ
ใช่ไหม ทีนี้ต่อเนื่องมาดูวันที่หนึ่งกรกฎาคมปีหกเจ็ด
ครับ
เมื่อวันซืนนี้นะ
อือฮึ
มาตรการ UPTICK Rule มีผลบังคับใช้
อา เป็นวันแรก อา ดีเดย์วันแรก
Market Share ของเกียรตินาคินภัทรขยับลดลงมาเหลือสิบแปดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อือฮึ อืม
ต้องบอกภัทรนี่เขาไม่ต่ำกว่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
มานานแล้วนะ
อา <chuckles> ยี่สิบ อัปตลอด บางวันนี่ไป ยี่สิบ ปลายด้วยซ้ำ
ยี่สิบ ปลายนะ
เออ บางวันนะขึ้นไปถึงนู่นเลย
งั้นนี่เป็นปรากฏการณ์นะว่าเมื่อมาตรการ
อือฮึ
UPTICK Rule มีผลบังคับใช้เป็นวันแรก
ครับ
ส่วนแบ่งทางการตลาดของเกียรตินาคินภัทร
อือฮึ
ขยับลดลงมาเหลือ สิบแปด
อือฮึ
จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ พี่สุประชัย
ครับ
ถือเป็นครั้งแรกในรอบหลายไตรมาส
<chuckles> อ่า นี่ต่ำยี่นี่นะ ต่ำยี่สิบเนี่ยนะ ต่ำซาวเนี่ยนะ
ฉะนั้นตั้งเป็นข้อสังเกตว่า
<chuckles>
เอ๊ะ
ครับ
มาตรการ UPTICK Rule ที่พุ่งเป้ามาในเรื่องของการสกัดกั้นนะฮะธุรกรรม
ครับ
Short Sell เนี่ย
อือฮึ
มันส่งผล
อืม
โดยตรงต่อเกียรตินาคินภัทรใช่หรือไม่
อา นะครับ
ถ้าใช่นั่นก็แปลว่าก่อนหน้านี้
ครับ อืม <chuckles>
ธุรกรรม Short Sell
ครับ
รวมถึง program trading
ครับ
นะหลักๆมันก็คงจะมาจากเกียรตินาคินภัทรใช่ไหม
อา เออ ๆ ๆ นะ ถ้าดูจากงี้นะ เออ <chuckles> นะครับ
ส่วนแบ่งทางการตลาดถือว่ายังสูงนะแต่อย่างที่บอกว่าเขาไม่ต่ำยี่สิบมานานแล้ว
อืมนะ อา
เพราะถ้าไปดูอันดับสอง สาม สี่เนี่ย
โอ้โฮ
อ่ะมันมีการสลับหน้า
อืม ๆ ๆครับ
ใช่ไหมแต่ส่วนแบ่งทางการตลาดมันยังคงที่
อืม อา
ยังทรงตัว
อะฮะ
นะฮะแต่ก็น่าสนใจอย่างตัวของ
ครับ
เค จี ไอ
อา
ที่ก็ขยับขึ้นมาเป็นอันดับสอง
อา ใช่
นะฮะ
ครับ
ถัดมา
อือฮึ
เมื่อวานนี้วันที่สองกรกฎาคม
ครับ
Market Share ของเกียรตินาคินภัทร
อือฮึ
ขยับกลับขึ้นมาพี่สุประชัย
อา
เป็น ยี่สิบเอ็ดจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์
เออๆครับ
นะฮะแล้วก็ตามมาด้วยบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง
อา
บริษัทบัวหลวงเนี่ยบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ยต้องบอกว่า
โอ้โฮ
เอ่อหายจากสารระบบในแง่ของความเป็น
อะฮะ
top โบรกเกอร์
อา
volume ซื้อขายนะใจเย็นๆ volume ซื้อขาย
อาๆเออ volume นะ volume มูลค่า มูลค่าการซื้อขายเออครับ
อ่า คือ top top เนี่ยเขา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 หลุดออกจากโผไปนานละแต่ช่วง
อือฮึ อือฮึ
สาม สี่ ห้า วันนี้เขาขยับขึ้นมาแรงนะ
อืออืม
แล้วก็ล่าสุดเมื่อวานนี้บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงขยับขึ้นมาเป็นเบอร์สอง
อาเบอร์สองเบอร์สอง
ที่ Market Share
นะฮะ เจ็ดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ เออนะฮะอย่าลืมฮะถ้าดูมาเอาถ้าเทียบณวันที่ ยี่สิบแปด แล้วกันนะฮะบัวหลวงเนี่ยยังอยู่ที่ประมาณ สี่จุดหนึ่งสอง นะ
อืม
สี่จุดหนึ่งสอง มาเป็น เจ็ดจุดหกสอง
ครับ
อ่าอันนี้กระโดดขึ้นมาเลยนะสำหรับ Market Share ของบล.บัวหลวงนะครับนะฮะ
อ้าว ก็อย่าไปซีเรียส
อ่า
เอาข้อมูลมากางกันดูว่า เอ๊ะมันไอ้มาตรการ
ครับอือฮึ
UPTICK Rule เนี่ย มันมัน
อือฮึ
มัน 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 มันจะมีผล
อืม <chuckles>
เอ่อ อย่างไรหรือเปล่า
เออครับ
นะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เห็นชัดเลยเนี่ย
<chuckles> อือฮึอือฮึ
คือในแง่ของการ short ตัวหุ้นเนี่ย มันต้องติดตามดูไปเป็นระยะระยะ
อืม
นะ แต่ที่เห็นชัดเลยคือ
อือฮึ
เมื่อวาน
ครับ
ยอดขาย
อือฮึ
สัญญาล่วงหน้า
อา
ที เฟกซ์
ครับ
โอ้โห มันพุ่งพรวดเลย
อืมเออ
ก็เลยน่าสนใจว่า เอ๊ะแบบนี้มัน
<chuckles>
short หุ้นยาก
อะฮะ
มันไป short ดัชนีเลยไหม
อาเออแล้ว volume มันไปตกที่เกียรตินาคินหรือไม่เพราะ Market Share กลับมาไง <chuckles>
ก็ถ้าพูดถึงสัญญาล่วงหน้าแล้วเนี่ย
เออ
มันก็ต้องไปดูพวกที่
อะฮะ
ทำอนุพันธ์เป็นหลัก
อาอนุพันธ์เออ
พวกที่ทำอนุพันธ์เป็นหลัก แล้วก็
อื้อฮือ
ต้องบอกว่ามีกำไรเติบโตขึ้นมาได้จากตัวของอนุพันธ์
อา
มีชีวิตรอดมาได้จากผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นอนุพันธ์
<chuckles> ครับอืม
เค จี ไอ ประเทศไทยไงน่าสนใจไหม
<chuckles> เออ เอ
เจพี
อ
Morgan เงี้ย
อืมเออๆๆนะ <chuckles> ครับ
เออโอเค อย่าไปซีเรียสนะเอาตัวเลขมากางกันดู
อือฮึ ครับ